อ้าวเห็นไหมเนี่ยนะนี่ หัวเด็กนะหัวเด็กอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยนะพออยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยจะรู้สึกปวดหน่วงท้องน้อยนะปวดท้องน้อยปวดตรงๆไปที่ช่องคลอดนะคะนะ
ครับ
โอเคนะ สมองมันก็จะมีแบ่งครึ่งนะเป็นซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยเคยได้ยินใช่ไหมซีกซ้ายซีกขวา
จะเห็นหน้าไหมคะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนค่ะว่าเขาจะเปิดอะไรนะเปิดหน้าให้หมอเห็นหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับเขาไม่ใช่ขึ้นอยู่กับหมอนะจ๊ะนะ โอเคอ้าวไล่ไปดูต่อ เจออะไรนี่เป็นแขนนี่แขนนะ ทำอะไรอยู่ลูก อ๋อเห็นแต่ครึ่งใบหน้า เห็นครึ่งใบหน้าอย่างเดียวนี่เบ้าตา เนี่ยเบ้าตามีจมูกนี่แก้มแก้มเยอะเหมือนกันเนาะลูกคุณเนี่ยนะ
ตัวใหญ่ปะคะ
แก้มยุ้ยเหรอครับ
แก้มยุ้ยใช่แก้มยุ้ยพอสมควร
อ๋อนี่ไงเห็น
ใช่ไหมเห็นไหม
ด้านข้างอะครับ
นี่มือ นี่ด้านข้างใช่เขาอายเขาขี้อาย มือเขามาบังเห็นป่ะเห็นมือป่ะเนี่ย มือนะคะนะเขามาบังหน้าตัวเองอยู่ตรงนี้เป็นเบ้าตานี่เป็นจมูกเนี่ยแก้มเห็นไหมเด่นตรงแก้มเลยเห็นป่ะ เนาะ ใช่ นั่นแน่มีชกคุณแม่ด้วยเว้ยเฮ้ย นี่เป็นนิ้วเห็นป่ะเนี่ยนิ้วโป้งเห็นป่ะนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยนะจ๊ะนะ
ครับ
กำหมัดชกอยู่ นะ ดูออกใช่ไหมคุณดูออกใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมดิ้นใหญ่เลยนะคะนะ
ครับ
โอเค นี่เป็นตัวนี่ซี่โครงนะซี่โครง ในซี่โครงก็จะมีหัวใจเห็นหัวใจเต้นไหม
ครับ
หัวใจต้องเต้นเนาะไม่เต้นก็ตายสิใช่ไหมลูกคุณยังไม่ตายเนาะหัวใจเต้นเนาะ
คุณวาสนาพิมพ์จำลองครับ
ไล่ไปเรื่อยๆโอ๊ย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 ลูกคนนี้ดิ้นแรงเหมือนกันเนาะ
แรงมากเลยค่ะ
นั่นแน่นี่เป็นมือข้างหนึ่งเห็นไหมดูออกไหมคะ นี่เป็นนิ้วมือข้างหนึ่งเนี่ยนิ้วโป้ง นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยนะคะมันทำอย่างนี้อยู่เหมือนแบมือขอตังค์อ่ะ แม่ตังค์หน่อยอย่างเงี้ยนะนะแบมือขอตังค์ นะเนี่ยดูออกไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแบมือขอตังค์เห็นไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เห็นไหมนิ้วโป้ง
บ่เห็น
นิ้วชี้
ไปไหนแล้วคะพี่
นิ้วกลาง นิ้วนางนิ้วก้อยเห็นป่ะเนี่ยแบมือขอตังค์อยู่เนี่ยอุ้งมือเขาเนี่ย
หนูยังไม่เอาไปเลย ใช่
มือใหญ่มือใหญ่แล้วเนี่ยครับ
ดูออกไหม
นี่หนูพาคนไข้ไป EKG มา
ใช่ใช่ถูกต้อง
ตอนนั้นยังนิดเดียวเลย
หนูกะจะแวะมา
นิดเดียวเอ้าเด็กมันต้องโตขึ้นทุกวันสิคุณ
ใครเอาไปอ่ะ
<laughs> เมื่อก่อนเล็กตอนนี้ก็ต้องโตสิมันเรื่องปกติเนาะ
ครับ
ใช่หนูพาคนไข้มาจาก ER
เอาเปลี่ยนจากแบมือเป็นกำหมัดแล้วเว้ยเฮ้ยน่านะ
แล้วหนูก็จะแวะมาเอาครีม
ดูมือนะกำลังกำหมัดนี่คือหมัดเด็กนะคะนะ
ใครเอาไปให้หนู ไม่เธอไปถามข้างในใหม่นี่อาจจะล้างเสร็จหรือเปล่า
เอาไล่ไปเรื่อยๆนะคะ
เอาไปแล้ว
ดูก็โอเคใช้ได้โอ้นี่ขาค่ะเห็นไหมขา
จะเห็นเพศไหมคะ
เห็นค่ะนี่ไง
เพศเดิมปะคะหรือว่าเปลี่ยน
นั่นแน่
เหมือนเดิม
อยากให้เปลี่ยนไหมล่ะ
มันไม่ชัด
คุณบุญมา แหยมศักดิ์ รับยาครับ
เห็นไหมนี่
คุณบุญมา
เห็นเลย
แหยม
ไง
เห็นแล้ว
ศักดิ์อยู่ไหมครับ
นี่ไงใช่ไหม
เห็นแล้วครับ
แล้วเนี่ยใช่ไหมผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายอะ มีแต่คน บอกว่าเป็นผู้หญิง
เนี่ย เอาเหรอเลยต้องถ่ายเลยต้อง
เขาบอกว่าท้องใหญ่อย่างนี้เป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้
อ๋อเลยต้องถ่ายให้ดูใช่ไหม
คุณสมจิต เมธีสหการติดต่อการเงินครับ
อันนี้เป็นเท้าค่ะเนี่ยตรงนี้นะดูออกไหมเนี่ยปตาดูฝ่าตีนเนี่ยนะโอ้โหนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยที่เล็กอยู่ตรง
ครับ
คุณไกรวิทย์
นี้นะคะ
เสทัศน์
นี่เป็นส้นเท้านะ
รับยาครับ
ครับ
ถีบคุณแม่อยู่ตรงนี้แหละเนาะ
มันหนูว่ามันหน่วงอยู่ช่วงล่างนะคะ
แน่นอนค่ะคนต้องหน่วงช่วงล่างอยู่แล้วเพราะว่าหัวลูกอยู่ข้างล่าง
ถีบอยู่ข้างล่างเหมือนถีบอยู่ข้างล่าง
ใช่ ไม่ใช่ถีบค่ะนั่นคือมือกับหัว
มือ โอ้โหแรงมาก
เพราะหัวลูกคุณเคลื่อนต่ำลงไปแล้วนะคะนะ
อย่างนี้มันอันตรายป่ะคะหรือว่าปกติ
ไม่อันตรายปกติอย่ายืนนานเดินนานยกของหนักหรือห้ามมีเพศสัมพันธ์ด้วย
อืม
ดูไหมเกี่ยวไม่เกี่ยว
นั่งนาน
อย่างนี้นี่ 100%
เห็นไหมใช่ไหม ไม่ 100% 99%
100% 99%
อีก 1% เผื่อจะเป็นไร นะบอกไปแล้วเลยนะตุ๊ดแต๋วเกเลยนะ เนาะ เห็นไหมขาอันนี้เป็นมือขาเห็นไหมนะมีกดไลค์ด้วยเห็นไหมเนี่ย แม่เห็นไหม
โบกมือโบกมือ
เหมือนโบกมือใช่ใช่เหมือนโบกมือ
เพศชัดปะปู่เขาอยากรู้
เหมือนโบกมือคล้ายอย่างนั้น
นี่
นะ นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหดิ้นดิ้นตลอดเวลาเลย
ก็ได้ ดิ้นตลอดเวลาใช่เนาะ
หิวอ่ะ
หิวน่าจะหิวอันนี้เป็นขาค่ะเห็นไหมขาถีบสองข้างขาล่างและขาบน
<laughs> ครับ
เห็นปะเห็นเนาะ
เห็นเห็นเห็น
นิ้วเท้านะก็ครบดีนะคะ5 นิ้วถือว่าใช้ได้ เพราะตัวเล็กเนี่ยปวดหน่วงจุดแน่นลิ้นปี่เนี่ยนะ
มีหน้าตรงนี้มันจะบวมๆมันเหมือนดันขึ้น
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าโดน ขาเด็ก
ถีบแน่ๆเลย
ถีบใช่ คุณก็บอกลูกคุณจะถีบมันน้อยๆหน่อยดิ้นน้อยๆหน่อยแล้วมันน้อยไหมล่ะไม่น้อยเลยนะใช่ไหม
หนูบอกแล้ว ไม่ ดูตัวใหญ่ป่ะคะ
ตัวใหญ่ไหม สมส่วนครับ
ดูน้ำหนักกินได้ไหม
น้ำหนักต้องชั่งกิโลค่ะคนไข้บอกยากนะคะเพราะว่าพวกนี้
อ๋อ
อ๋อ
มันคือมวลกระดูกด้วย
เพราะว่าเขาน้ำหนักขึ้นเยอะมากเลยดู
ใช่ แต่ผมดูแล้วนะก็ไปที่ลูกก็มีส่วนเหมือนกันนะคะนะแต่แม่จะเยอะกว่านะคะนะให้คุณคลอดคุณก็ อยากลดแล้วกัน
น่าจะ 3 โลขึ้นนะ
<laughs> ถ้าที่ดูน่าจะ3 โลขึ้นถ้าถึงเวลาครบกำหนดคลอดแล้วนะคะนะ กำหนดคลอดเมื่อไหร่นะ
วันนั้นบอก 8 ค่ะ
8 มีนา
นั่นแหละค่ะใกล้เคียงกันนะคะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้
อันนี้ประมาณกี่เดือนคะ
อะไรนะคะ
6 เดือนหรือเปล่าคะ
ใช่ถูกต้อง ใช้ได้โอเค ดีละ
ไหนดูหน้าอีกทีได้ไหมครับเผื่อเขาจะหันมา
ได้สิเขาเป็นคนขี้อายนะผมบอกให้
โหแต่อายเห็นจูเนี่ย
เป็นแปลกเลยผู้ชายขี้อายเนาะ
เห็นตั้งแต่ เห็นตั้งแต่ 3 เดือนแล้วเนี่ย
เห็นไหมหน้ามือมาบังคุณดูออกใช่ไหมล่ะเนี่ยมือบัง เนี่ยเบ้าตาเนี่ยมือเขามาบังเนี่ยเบ้าตาเขานะคะบังหน้า ไม่อยากให้เห็นหน้าหรือบอกเป็นคนขี้อาย เป็นผู้ชายที่ขี้อายพอสมควร หูอะไรมีแล้วนะเห็นหูป่ะ เนี่ย
อ่า
หูกลางด้วย เนี่ยหูเนี่ยนะ กลางมันใครว่า
เหมือนหนู
เออว่ะใช่
เงอ
เนี่ยเห็นหูเลยเนี่ยหูกลางด้วย
อ๋อนี่ด้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เขานอนค่ะเขาต้องนอนสิพ่อแม่นอน
ดัก ตะแคง
เขาจะตั้งได้ไงล่ะใช่ไหมก็ไม่งั้นถ้าอยากตั้งคุณต้องนั่งอ่ะแล้วผมทำให้ตอนคุณนั่งอ่ะ
อันนี้เบ้าตาครับ ในช่วงปาก
ใช่ถูกต้องใช่ถูกต้องมีช่วงปากครับ
อ๋อ
เนี่ยเบ้าตาเนี่ย
อันนี้มือเขาบางอยู่นะครับ
ใช่เขาบังหน้าตัวเองอยู่นี่ไงเห็นปะบังอยู่เห็นปะ
อ๋อ
เห็นปะเนี่ยเบ้าตานะคะนะเนี่ยจมูกเนี่ยปากเนี่ยมีปากล่างมีปากบนแล้วมือเขาบังอยู่
ใช่ใช่
บังสองข้างด้วย อย่างกับตั้งการ์ดมวยอ่ะ
ไอ้สปายเขา
ตาหูจมูกปากนี่
พอดี
สองส่วน
ครบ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 นะคะ หูเห็นแค่ข้างเดียวค่ะอีกข้างหนึ่งมือบังค่ะ
อ๋อ
ส่วนฟันยังไม่เห็นนะคะนะ
อ้าวมีฟันแล้วเหรอคะ
ไม่มีค่ะก็ถึงบอกยังไม่เห็นไง
งงนี่งง
ไอ้เนี่ย
นะโอเคใช่ได้
สอบถามมันเลยนะไอ้สปายเลยนะ
แล้วมันพิมพ์ถูกก็
มีหัวมีตัวมีแขนมีขาครบถ้วนนะคะนะ
มันอ่านว่าอย่างไร L L สปาย
ไอ้ที่ผมบอกไอ้ที่รู้ก็รู้ไอ้ที่ไม่รู้ก็มีนะเช่นโรคเล็กๆไอ้โรคพวก
L S
หัวใจเบาหวานความดันนี่เราไม่รู้นะคะ
ก็พิมพ์เอของตัวกะ
ใช่ตัวอยู่
นะ หน้าตาหล่อหรือเปล่าแต่เหมือนพ่อเหมือนแม่ไม่รู้นะโง่หรือฉลาดไม่รู้นะดื้อหรือซนไม่รู้นะ
เอนเทอร์ เพราะมันห่างออกจากกันนะที่มันอ่านว่า L S นะก็มี
จะจีบผู้หญิงเก่งหรือเปล่าไม่รู้นะเอ๊ะหรือจะจีบผู้ชายไม่รู้นะ
L double S
ตอนนี้รู้คือครบ32
32คืออะไรไล่มาให้ผมฟังหน่อยสิ
ไล่ ไล่ไม่หมดครับไล่ไม่หมดครับ
นั่นน่ะสิมีแต่
อวัยวะ
นั่นน่ะพูดกัน32เนี่ยไล่ต้อง ถามใครไม่มีใครตอบได้สักคนเนาะ
นี่พิมพ์ได้ชอบเอสเล่นี่นะ
เหมือนรู้ไหมเวลาแบบว่าชักแม่ไอ้อะไรพูดโกหกเหมือนชักแม่น้ำทั้งห้าเนี่ยเคยได้ยินป่ะไอ้แม่น้ำทั้งห้าเนี่ยแม่น้ำอะไรบ้าง รู้ป่ะ
มันเป็นเข้าสุภาษิตอ่ะมันแบบมัน
ไม่ใช่มีแม่น้ำจริง
แม่น้ำอะไรคะ
ฮะ แม่น้ำแถวอินเดีย
ใช่มาพิมพ์
เพราะอันนี้มันสมัยพุทธกาล
อ๋อ
ไม่มีหรอกปิงวังยมน่านแม่น้ำเจ้าพระยาไม่มีนู่น
เอสปานี่เท่าไหร่
อี นั่นอะไรอิราวดีคงคาอะไรเงี้ยนู่นน่ะแถวอินเดียแต่ผมก็ไม่รู้หรอกเนาะ
มีท่าเดี๋ยวไปขึ้นข้างบนเร็ว
จำกันมาเรื่อยเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไรเงี้ยเนาะ
47
แต่ถ้าไปอ่านใน Google ก็จะรู้ เหมือนกันไอ้ว่าครบ 32เมื่อไหร่
เหมือนที่บอกครับครบ 32
ถ้าอ่านใน Google คุณก็จะรู้ว่า32เนี่ยคืออะไรมันเป็นปัจจัยพื้นฐานของเด็กนะคะนะเหมือนคนเราเนี่ยปัจจัยพื้นฐานก็มี3-4อย่างใช่ไหมก็มีอะไร อาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรคแค่นั้นเองเนาะแค่นั้นแหละบางคนไม่มีมือถือก็ไม่ตายนะแต่ตรงนี้ไม่ได้เนาะไอโฟนรุ่นใหม่ออกก็ต้องซื้อเนาะประมาณนั้นแหละ
อย่างนี้ปัจผมต้องปัจจัยห้าครับเงิน
เนี่ยใช่ไหมเนี่ยเห็นว่าปัจจัย5ใช่ไหมแต่วันสักวันหนึ่งนะคุณไม่เล่นมือถือหรือไม่เล่น iPad เนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงอะ กระอักกระอ่วนหงุดหงิดใช่ไหมอย่างนั้นแหละจริงๆไม่ค่อยจำเป็นหรอก
เดี๋ยวคุณทำลงทะเบียนนะ
โอเคถือว่าใช้ได้นะคะ
ถูกป่ะตรง 214 17ตรงนั้นเนี่ยถูกไหม
ใช่แน่นอน ชัดๆเลย
ครับ
นี่ไงเนี่ยก็ยังใช่อยู่
ยังไม่ใช่อยู่
ขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวลงทะเบียนให้
อ่ะไปโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ